สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กับช่อง Garden Home นะครับ เราก็ยังอยู่ในช่วงอยู่บ้านกักตัวปลูกต้นไม้กันเหมือนเคยนะครับ ตอนนี้สถานการณ์โควิดก็ ยังน่าเป็นห่วงอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็อยู่บ้านปลูกต้นไม้ทำกิจกรรมที่เราชอบกันนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนนะครับ มาปลูกเจ้าบอนดำสตูลกันนะครับ ผมได้ซื้อมาใหม่แล้วนะครับ หลังจากที่เราได้สั่งบอนดำสตูลไปแต่ว่าได้เป็นพญามังกร เอ้ยพญาจงอางมา <laughs> พญามังกร แต่ว่าได้เป็น เอ่อ ตอนนี้ ผมก็ได้ซื้อมาใหม่แล้วนะครับ ทั้งหมด ห้าหัวด้วยกันนะครับ แต่ว่า ผมก็ได้ทำความสะอาด แล้วก็ล้างไปเรียบที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็นำไปแช่น้ำยา เอ่อ เร่งรากเขาเรียกว่าอะไร เออ น้ำยาเร่งรากนะครับ ก็อาจจะพูดติดๆขัดๆอยู่นะครับ แต่เพราะว่ายังไม่ชินกล้องเลยนะครับ ปกติก็คือจะไม่ค่อยได้ อยู่ในกล้องแบบนี้นะครับ ก็คือไม่ค่อยได้ถ่ายวิดีโออะ เป็นคนขี้อายนิดนึง แต่ว่าวันนี้ ก็พอเราเริ่มทำ YouTube เริ่มแบบว่าปลูกต้นไม้แล้ว เออ เห็นพี่ๆคนอื่นทำ แล้วก็ ลองทำบ้างดีกว่านะครับ เผื่อจะมี รายได้เสริมขึ้นมาบ้างนะครับ โอเค เราจะไม่พูดเยอะนะครับ เดี๋ยวเราไป ดูบอนดำหัวบอนดำสตูลที่เราได้สั่งมาเลยครับ นี่นะครับก็เป็นเจ้าหัวบอนดำสตูลที่ผมได้สั่งมานะครับ เจ้าบอนดำสตูลเนี่ย ครับ ก็เป็นพืชที่เกิดในป่านะครับ อยู่บนต้นภูเขาหินปูนนะครับ อยู่ในที่ร้อนชื้นไม่ค่อยชอบแสงแดดนะครับ เวลาดูแลก็ง่ายนะครับ สามารถปลูก ไว้เป็นไม้ประดับในบ้านได้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามารู้จักกับวัสดุปลูกที่เราใช้กันก่อนเลยนะครับ ผมจะใช้ด้วยกันทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อย่างนะครับ ก็จะมีมะพร้าวสับนะครับ เพอร์ไลท์ ปุ๋ยออสโมโคส สตั๊กเกิลจีนะครับ อันนี้เป็นการใช้กันแมลงนะครับ แล้วก็ขุยมะพร้าว แล้วก็ดินใบก้ามปูนะครับ ก่อนอื่นเลยผมจะคลุกเคล้าผสมทุกอย่าง ส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ทั้งหมดเลยนะครับ ก็คลุกไปเรื่อยๆนะครับ นี่ เมื่อวัสดุปลูกของเราเข้ากันดีแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะมาเริ่มทำการปลูกเลยนะครับ ผมจะใช้กระถางนี้นะครับ ผมสั่งมาใน Shopee นะครับ ชุดนี้ก็ ชุดหนึ่งเนี่ยนะครับ ราคา หกสิบเก้า บาทนะครับ ซึ่งถูกมากๆเลยนะครับ ก้นกระถางเนี่ยผมก็รองด้วย กากมะพร้าวสับแล้วนะครับ ผมจะใช้กระถางนี้คือปลูกทั้งห้าหัวลงไปในกระถางเดียวกัน เพราะว่าผมอยากได้ฟอร์มกอเขาใหญ่ๆนะครับ อันนี้คือเราจะไม่เปลี่ยนกระถางแล้ว เราจะได้ปลูก ในนี้เลย ผมอยากได้ฟอร์มกอเขาใหญ่ๆสวยๆนะครับ อันนี้จะเอาไว้ประดับบ้านนะครับ นี่ครับ พอเขาเกิดแล้วเขางอกแล้วเนี่ย ผมก็จะเอาไปตั้งไว้ในบ้านสวยๆเลย เอาไว้โชว์นะครับ แต่ก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะครับ โอเคครับ พูดมาเยอะแล้ว เรามาเริ่มทำการปลูกกันเลยดีกว่าครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ตักดินปลูกที่เราผสมไว้นะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ วันนี้ก็ไม่มีผู้ช่วยนะครับ ตากล้องไปโรงเรียนแล้ว ก็ถ่าย ถ่ายเองก็อาจจะ ดูยุ่งยากนิดนึงนะครับ อ่าผมจะใส่ลงไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ เคาะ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 นิดนึง นะครับ ใส่ลงไปหมดเลย นะครับ จากนั้นนะครับ ผมก็จะใช้พลั่วเล็กเนี่ย จิ้มลงไป แล้วก็วางหัวบอน ลงไปครับ วางตามที่เราต้องการเลยนะครับ ตรงนี้หนึ่ง สอง สามครับ สี่ อ่าหัว จิ๋วหัวสุดท้ายแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ ปลูกเสร็จแล้วผมก็จะรดน้ำให้ชุ่มเลยนะครับ รดน้ำให้ชุ่มจนน้ำไหลออกจากก้นกระถางเลยนะครับ ปลูกเสร็จรดน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะเอามาวางไว้ตรงนี้เลยนะครับ กับเพื่อนๆของเขาที่เราได้ปลูกกันไว้แล้วนะครับ นี่ ผมจะใช้น้ำเลี้ยงรองก้นกระถางไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าผมได้ดูในคลิปของพี่คนหนึ่งเขาบอกว่า ให้บอนเนี่ยงอกเร็วโตเร็วให้ใช้น้ำเลี้ยง ที่รองกระถางไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงจะมาอัปเดตให้ดูนะครับ ว่า กี่วันเขางอกกี่วันเขาโต แต่ว่า ก็น่าจะใช้เวลานานอยู่เหมือนกันนะครับ ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับคลิปปลูกเจ้าบอนดำสตูลของเรานะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ง่ายใช่ไหมล่ะครับ อย่าลืมไปทำตามกันนะครับ เรียนรู้ไปพร้อมกันนะครับ อันนี้ผมได้ดูหัวสังเกตเง่าอะไรของเขาเรียบร้อยแล้วครับ ก็ น่าจะใช่บอนดำสตูลจริงๆนะครับ คงไม่โดนแกงแล้วเนาะ ยังไงก็คลิปนี้ก็ ต้องขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีก็คือตอนที่เขางอกออกมานะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อาจจะทุลักทุเลนิดนึง เพราะว่าวันนี้ไม่มีคนถ่ายให้นะครับ ถ่ายเองตั้งกล้องเองนะครับ ยังไงก็ขอฝากช่อง Garden Home ไว้ด้วยนะครับ คลิปต่อไปเราจะปลูกอะไร เราจะมาอัปเดตอะไรยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝาก กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย